เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้คิดเรื่องงานนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น ใครรองานจะได้งาน ใครที่มองหางานใหม่ๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้งานที่มั่นคงนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ ช่วงนี้หรือกำลังจะไปขอหรือจะมีคนมาขอนะคะ แต่งงานนะคะ จะมีคนคิดถึงจะมีคนมาหา จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือคนเก่าๆ จะมีคนมาหาที่บ้านนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี การเดินทางระวังในเรื่องของการขับรถอย่าขับรถเร็วระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ อย่าขับรถเร็วอย่าใจร้อน จะมีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ มีคนทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ใครที่คิด มองหางานใหม่ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จคุณจะได้งานที่คุณรอนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือ สีแดง สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ นะคะ หนึ่ง หก สี่ นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ